ครับวันนี้ก็ได้รับการร้องเรียนจากผอ.โรงเรียนบ้านนาแซะนะครับว่าพบ เด็กนักเรียนหญิงป.3 แล้วก็อยู่กับพี่ชายป.5 นะครับซึ่ง เห็นบอกว่าอยู่กับบ้านไม่มีพ่อไม่มีแม่ใช่ไหม
มีพ่อแม่แต่เขา
มีพ่อแม่
ไม่ได้มายุ่งยากไม่ได้มาครอบครัว
อ๋อไม่ได้มาดูแลวันนี้เรามากับคุณครู แล้วก็มากับนายกบ้านนา สภากาชาดแล้วก็พมจ.แล้วก็ชมรมอัยรากับอาสาปันน้ำใจก็อยากให้คุณครูเล่าเรื่องหน่อย
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่
ค่ะ คือเริ่มจากที่เราทำตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ วันนั้นเราก็ทีมงานเราก็สำรวจกันว่าบ้านใครที่ลำบากพอที่เราจะช่วยเหลือได้บ้าง
ครับ
แล้วทางโรงเรียนก็จัดพวกข้าวสารอาหารแห้งค่ะจำนวน3 ชุด
ครับ
บ้านของน้องชุติมาเนี่ยก็เป็น หลังอีกหลังหนึ่งที่เราต้องดูแลบังเอิญวันนั้นเนี่ยเราไปจอดรถตรงทางขึ้นนะคะฝากบ้านชาวบ้านเพราะรถเราเนี่ยไม่สามารถขึ้นมาได้นะคะ
ครับ ครับ
เราก็ไปจอดรถแล้วทีนี้บังเอิญก็เลยแวะคุยกับชาวบ้าน
ครับ
ชื่อน้าอีทน้องอีทนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่า คุณครู ลำบากมากเพราะว่า
ครับ
พ่อแม่เนี่ยไม่ได้ดูแลแล้วก็คนที่ว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงจริงๆอ่ะคือพี่ชายเขา
ครับ
เรียนอยู่ปวชปี2สารพัดช่างนะคะ เป็นคนที่ว่าคอยทำงานนะคะ
ครับ
ทำงานตอนเย็นก็จะมารับจ้างตัดหญ้าอะไรเงี้ยแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็รับจ้างทำงาน
ครับ
เพื่อว่าหาเงินส่งตัวเองแล้วก็เลี้ยงดูน้องนะคะ
ครับ
เขาก็มีลุงอีกคนนึงแต่ว่าลุงก็เหมือนกับว่าป่วยอะค่ะไม่ได้ทำงานเต็มที่รับจ้างบ้างตามที่ว่าเขาว่าจ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เต็มที่เพราะป่วย
อ๋อ ครับ
ทำให้ครอบครัวเนี่ยค่อนข้างลำบากค่ะ
อืม
ทางโรงเรียนก็เลยมาเยี่ยมแล้วก็ท่านผอ.ก็เลยได้ประสานไปยังคุณสุรินทร์ค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณมากแล้วก็ คุณลุงอยากให้อะไร พวกเราซ่อมบ้านคุณลุงบ้างซ่อมอะไรบ้าง
ก็ย้ายซ่อมประตูหน้าต่างให้ครับ
ประตูหน้าต่าง
ครับ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำก็
ได้ชมรมอัยรา
ได้ ห้องน้ำด้วย
กับอาสาปันน้ำใจนะ
ครับผมอสน้ำใจก็ตอนนี้ก็คือประตูหน้าต่างแล้วก็ไฟฟ้ามันมีอสประน้ำใจที่จะมาช่วยเหลืออยู่ครับ
ก็จะเอา ประตูหน้าต่าง ช่วยเหลืออยู่นะ
ครับผม
เดี๋ยววัสดุเดี๋ยวประธาน CSR ก็เป็นผู้จัดหาให้แต่ว่าอาสาปันน้ำใจเดี๋ยวเข้ามาซ่อมกับชมรมอัยรา
ครับผม
นะครับนายกครับอะไรหน่อยหนึ่ง
ครับ ก็ได้รับเรื่องมาจาก ท่านคณะผู้ติดตามนะครับ
ครับ
วันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนาเมื่อทราบข่าวก็ได้ให้ส่งเจ้าหน้าที่ลงมาดูเบื้องต้นไปครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับว่า เราเนี่ยทางอบต.จะสามารถดำเนินการเรื่องอะไรได้บ้าง
ครับ
นะครับ ก็ตามหน้าที่นะครับที่ต้องดูก็อย่างน้อยๆแล้วผมในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนาแล้วต้องขอบคุณทุกๆส่วนทุกๆหน่วย
ครับ
โดยเฉพาะโรงเรียนนะครับที่ดูแลพยายามดูแลเด็กเป็นอย่างดีนะครับติดตาม
ครับ
ทำให้เด็กเนี่ยมีความ ชื่นใจนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเด็กได้มีที่พึ่งพาอาศัยนะครับ
ครับ
ผมในนามของตำบลบ้านนาแล้วจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ทราบมาล่วงหน้าก่อนนะครับถ้าไม่เกิดวันนี้
ครับครับ
เพราะว่าผมก็ดูแลส่วนใหญ่แล้วจะเป็นดูแลเรื่องโครงสร้างพื้นฐานจะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนาโดยตรงนะครับที่จะต้องช่วยกันดูแลนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายทุกท่านด้วยที่
ครับ
ท่านลงมาให้น้ำใจกับน้องๆนะครับ แล้วก็ยินดีทางอบต.ยินดีที่จะช่วยเหลือในส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้อย่างเต็มที่นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสภาครับนำอะไรมามอบให้น้องๆบ้าง นำอะไรมามอบบ้าง
ค่ะของเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรนะคะ มอบเงินสดช่วยเหลือ 3,000 บาทนะคะ
ครับ
มอบถุงยังชีพแล้วก็มีผ้าห่มและมีมุ้งด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากพมจ.ครับมอบไปเลยให้กับน้องๆบ้าง
ก็วันนี้ทางพัฒนาสังคมนะคะ ก็จะให้การช่วยเหลือน้องเป็นเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนนะคะจำนวน 3,000 บาทค่ะ
ครับ 3,000 บาท อุ้ยมาให้น้อยหน้าเดี๋ยวลุงให้ทุนการศึกษาคนละพัน
ขอบคุณครับ
คนละ 1,000
ว่าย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 
ครับ
ขอบคุณค่ะสวยๆค่ะน้องรัก
ครับ นี่
ได้เดี๋ยว
ค่ะ
ก็แล้วก็มีหอการค้าให้น้ำมา15แพ็คแล้วก็มีผมเอามุ้งกันยุงมาให้2หลังนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะเป็นการสร้างภาพให้ ผู้คนได้รู้ว่ายังมีคนที่ลำบากกว่าพวกเรานะครับก็อย่างน้อยทำให้สังคมได้รู้ว่า มีคนที่ว่าลำบากแล้วก็มีภาพดีๆออกไปก็ถ้ามีคนมาสร้างภาพแบบนี้กันเยอะๆก็สังคมก็จะอยู่ได้อย่างสงบสุขนะครับน้องดีใจไหม ดีใจไหม
ใช่ค่ะ
ดีใจมากค่ะ
ดีใจเนาะ เรียนดีไหมเนี่ย
ก็ เรียนใช้ได้ค่ะเรียนพอใช้
เรียนใช้ได้นะ น้องทศพรดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจเนาะคุณลุงดีใจไหม
ดีใจมากครับ
ดีใจมากนะ
ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณทุกคนครับ
ที่มาช่วยเหลือ